เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้คนถามเข้ามาเยอะว่าระหว่างปีกฟรีอ้าวแล้วก็ปีกแดงไหนดีวันมีก็ทดสอบทำปีกแดงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตบอกวิธีการหาปีกทั้งคู่นะครับ ปีกฟรีก็จะมีแจกเนี่ยครับเห็นนะงานฉลองประดับศีรษะนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดทำได้เลย ต่อไปนะครับก็คือปีกแดงซื้อที่ก๊าซนะครับผมซื้อเครื่องแบบตรงนี้นะครับ ใช้เงิน Eden Coin นะครับนี่อันสุดท้ายนะครับ Devil Wing เสร็จแล้วกดสร้างประมาณ 6 ล้านได้ครับ ตอนนี้ราคาของเริ่มถูกแล้ว ตอนแรกๆทำนี่เป็น 10 ล้านนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไป test damage ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันนี้หมีแบบไม่กินยงกินยาอะไรเลยนะ test ในหุ่นฟอนเลยแล้วกัน ถ้าจะเอา damage เยอะมันก็ทำได้ครับทำที่บ้าน ปรับให้มันตรงกับเราให้หมดแค่นั้นเอง ขี้เกียจ เดี๋ยวเอาแค่กดแค่หินไฟพอแล้วกัน อันนี้ใส่ปีกฟรีอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับแล้วกันนะครับ ค่าทำประมาณ 6 ล้านที่หมีกดทำนะเดี๋ยวมีขออนุญาตกดตีเลยแล้วกันนะครับพวก กี่หุ่น โอ้ยอย่าง490,000 540,000เดี๋ยวรอให้มันขึ้น5 stack ก่อนครับ อึบอ่ะต่อเต็มที่อยู่ที่730,000นะครับโอ้โหนี่แบบไม่ buff ถ้า buff ก็2 ล้านง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะมีดูก่อนนะ739,000นะครับ ปีกแดงงับ ว่า739,000ทำไมวะ ปีกฟรีแรงกว่าอันนี้แบบงงมากเลยอ่ะ นี่หมีไม่ได้อ่ะนี่หมีไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ยใช้เหมือนกันเลยเนี่ย734อันนั้นอันแรงกว่า5,000อ๋อ น่าจะอันนี้ครับ ปีกฟรีหมีมี off แต่ off มันก็แค่ attack 34เองนะ อ่ะเดี๋ยวเอาเพื่อความเท่าเทียม เดี๋ยว <coughs> ขอไปครับ ลองดูเผื่อติด off ดี ฮิต เพื่ออะไร เดี๋ยวนะ ปีกมันมีดี damage increase ไหม ไม่มี damage increase ด้วยนะครับ มี attack กับ strength โอ้โห สมเป็นดวงหมีจริงๆเลยว่ะ strength กับ attack มีโอกาสติด4 off โอ้ มีเจาะเกาะด้วยว่ะ โอเค นั่นแหละเผื่อฟุก โอ้โห Attack ยังไม่ออกเลยอะ นี่หวัง Attack กับเอา Attack มาแล้ว13 เดี๋ยวเอา Attack พอๆกันแล้วกัน โอ้โห นี่คือดวงฉัน ถามจริงหุ้ยแต่ Max HP ก็ดีเอ้ย strength 5ครับ strength 5เนี่ยน่าจะดีกว่า Attack นะ เอาจริงๆอะ ได้วิ6โอ้โห ความเค็มตรงนี้ มีโอกาสบ้างไหมครับหมี <laughs> โอ้ปวดหัวเลยกู เหมือนมาแบบกดเสียตังค์ฟรีอะ ถามจริง โอ้โห แค่จะเอาแท็กแค่สัก30-40ไปทดลอง ยังมันยังไม่ให้เลยหมดแล้วเนี่ยเพื่อน เอ็มแท็ก เอาเอ้ยหมดแล้วนะ พูดจริงๆ ไม่ได้ล้อเล่น หมดแล้วอะ ไม่ออกด้วย เอาเป็น strength 5มันก็ถือว่าเยอะแล้วครับอ้าวตอนนี้แรงพอๆกันแล้ว739นะ ตอนนี้เป็น739นะครับ 739 195เอาบีกเดิม สรุปเบากว่า2,000นี่ strength 5นะเนี่ย สรุปปีกแดงเบากว่า2,000ได้ยังไงวะเนี่ยหมีไม่เข้าใจว่ะ strength 5ด้วยนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้หมีพูดจริงๆนะ ถ้าเรามาเทียบปีกกันจริงๆอ่ะ อันนี้ status 2อันนี้ damage 5อ่ะยังไง damage 5ก็เยอะกว่าอยู่แล้วครับ1 stat เนี่ยปีกมันต่างกันคือ status แค่1เองอ่ะแค่1มันไม่น่าจะขึ้น damage ได้เยอะ อันนี้หมีสรุปให้ฟังนะ อาจจะเป็น op ที่ต่างกันนิดนึงครับหมีให้ปีกแดงแรงกว่านะ ปีกแดงแรงกว่านะครับ เพื่อนๆก็ ลองดูได้ครับ ค่าทำ6ล้านนะ Eden Coin ประมาณ300ได้นะครับอ่ะประมาณนี้แหละก็ขอให้คนเล่นเกม Ragnarok M Classic อย่างมีความสุขนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ